สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเกษตรง่ายๆสไตล์นายบุญยฤทธิ์นะครับ คลิปนี้ก็ได้ทำการหว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับกำลังปั่นแปลงสุดท้ายเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ในตอนนี้ พื้นที่นาที่ผมทำอยู่ในปีนี้ก็คือ4ไร่นะครับ4ไร่ การลงนาของผมในปีนี้ก็คือพยายามจะลงในช่วงกลางเดือนมิถุนาให้ได้นะครับ แต่ว่ากลางเดือนมิถุนาเป็นวันที่ผมไม่ว่างนะครับ เป็นวันที่ผมต้องออกไปทำงานข้างนอกนะครับ ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะงั้นนะครับ วันนี้ก็น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายนนะครับ ตอนแรกตั้งใจจะลงก็โน่นเลยประมาณ 14-15 นะครับ10 ประมาณนั้นแหละครับ 14-15 มิถุนาถึงจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับ การหว่านข้าวของผมนะครับ ในตอนนี้ผมลงในช่วงวันที่ 9 นะครับ 9 มิถุนาก็คือดูแล้วก็ไม่เป็นไร เราตัดข้าวสามารถตัดได้ในช่วงเดือนสิงหาอาทิตย์แรกหรือว่าเลทไปในช่วงกลางเดือนสิงหาได้นะครับสำหรับข้าวนาปีนะครับ ส่วนข้าวอย่างอื่นนะครับ สายพันธุ์อื่นก็ต้องดูอายุด้วยนะครับ ต้องดูด้วยว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ ถึงจะทำการตัดได้นะครับ ส่วนของผมก็คือข้าวกข6และก็ข้าวมะลิ105นะครับ ที่ผมลงในนาทุกปีนะครับ ตอนนี้ก็ เลือกนะครับ เลือกช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดนะครับ อย่างเช่นหลายคนเนี่ยเห็นน้ำมาเห็นฝนมาตั้งแต่พฤษภานะครับ ก็ทำการหว่านข้าวในช่วงนั้นนะครับ แต่ผมเนี่ยดูแล้วว่าช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ช่วงเดือนมิถุนาหรือว่ากรกฎาเนี่ยมันจะมีช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับ ไม่มีฝนอยู่ช่วงหนึ่งก็อย่างที่ผ่านมาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ ที่ไม่มีฝนแถวนี้นะครับ ไม่มีฝนต่อให้มีมาก็ตกไม่หนักนะครับ ก็ไม่มีน้ำขังทำให้ดินของผมเนี่ยแห้งหมด ในปีนี้ก็ถือว่าได้หว่านแห้งได้สมใจนะครับ ปีที่ผ่านมาในจุดนี้ก็ได้หว่านตมทำให้มีปัญหาเรื่องข้าวเกิดไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าข้าวที่เราเตรียมมาก็คือเตรียมไว้หว่านแห้งนะครับ ในตอนนี้ที่เห็นก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็มีบ้างครับ แต่ว่าฝนที่ตกฟากโน้นจะไม่ถึงที่นี่นะครับ แต่ถ้าฝนตกฟากนี้นะครับ มาถึงแน่นอนนะครับ มาถึงที่นี่แน่นอน นี่ครับ การคำนวณช่วงเวลาการหว่านข้าวนะครับ อันดับแรกเลยผมก็จะดูที่พยากรณ์อากาศนะครับ พยากรณ์อากาศประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับล่วงหน้าไว้นานๆเลย ถึงมันจะไม่แม่นมากนะครับ แต่ว่ามันก็คำนวณมาให้เราแบบคร่าวๆได้นะครับทำให้เราเลือกช่วงเวลาได้นะครับ หลังจากนั้นก่อนที่จะลงนาจริงๆนะครับ1อาทิตย์ ที่เราสามารถดูพยากรณ์อากาศได้แบบแม่นยำได้นะครับ เราก็ดูล่วงหน้าไปนะครับ1อาทิตย์หรือว่า10วันเนี่ยมันอาจจะมีฝนมากหรือน้อยนะครับ เราดูในช่วงนั้นเราก็สามารถที่จะ เลือกช่วงเวลาการหว่านข้าวได้นะครับหลังจากหว่านเสร็จนะครับผมขอเวลาแค่ประมาณ5วันถึง1อาทิตย์นะครับขอให้ข้าวเกิดนะครับ ถ้าหากว่ามีน้ำขังในจุดไหนนะครับ สามารถสูบน้ำออกได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ถ้าหากเราเลือกช่วงเวลาในการหว่านได้นะครับการกำจัดวัชพืชแล้วก็การหว่านข้าวเนี่ยมันก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จในเรื่องการตัดกำจัดวัชพืชแล้วก็ลดต้นทุนในการทำนาข้าวได้เยอะนะครับอย่างของผมนะครับ4ไร่เนี่ย ใช้ปุ๋ยเฉลี่ย2ลูกนะครับ2ลูกตลอดทั้งปีนะครับตลอดทั้งปีทั้งฤดูกาลนะครับก็เฉลี่ยประมาณไร่หนึ่งก็ประมาณ25กิโลกรัมนะครับ ต่อปีนะครับ ต่อปีไม่ใช่ว่าต่อครั้งนะครับ25กิโลกรัมที่ผมให้ก็คือในช่วงที่1ครั้งแรกก็คือช่วงที่ผมจะตัดข้าว2ก็คือปุ๋ย ที่เรา ให้ในช่วงที่เรารับรวงนะครับในช่วงนั้นเองนะครับ ผมก็ให้2ช่วงนี้แหละครับก็เฉลี่ย4ไร่ก็คือต่อลูกนะครับให้2รอบ รอบตัดข้าวแล้วก็ปุ๋ยรับรวงนะครับก็2ลูกพอดีเฉลี่ยก็คือ ไร่ละ25กิโลกรัมเท่านั้นนะครับหมดไม่เยอะนะครับต้นทุน ส่วนที่เหลือก็ไปกับการไถนะครับแล้วก็ปั่นแล้วก็ การเกี่ยวนะครับการเก็บเกี่ยวนี่ก็คือต้นทุนที่เราเสียไปเท่านั้นเองนะครับส่วนที่เหลือจากนี้นะครับถ้าหากว่า ฝนมันท่วมนะครับฝนตกแล้วก็ทำให้พื้นนาของเรามันท่วมนี่ไม่ต้องกังวลนะครับเราสามารถระบายได้นะครับแต่ถ้าหากว่าน้ำท่วมขังนานก็ ต้องคิดหาวิธีอีกรอบนึงแหละครับ แต่สำหรับแปลงนาของผมคิดว่าน่าจะท่วมไม่นานนะครับน่าจะท่วมไม่นานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับ เพราะในทุกๆปีที่ผ่านมาเวลาฝนตกมาเนี่ยผมสามารถ ระบายน้ำออกได้ภายใน1วันนะครับสามารถระบายน้ำออกได้ภายใน1วัน ส่วน ถ้าหากว่าไม่มีฝนนะครับถ้าเกิด ช่วงเจออากาศ แล้งนะครับแล้งจัด หลังจากนี้ไปประมาณ1เดือนข้าวผมจะเป็นอะไรไหมก็ไม่มีปัญหานะครับ ข้าวอายุ1เดือนนะครับ ผมจะไม่ให้น้ำเลย จะพยายามเร่งที่สุดก็คือให้ต้นหญ้าที่อยู่ในพื้นดินเนี่ยมันเกิดงอกขึ้นมานะครับ ถ้าหากว่าหญ้าขึ้นมาเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถกำจัดได้ในช่วงเราตัดนะครับแต่ถ้าหากว่ามันไม่เกิดขึ้นมาเลยเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าในแปลงนาของเราเรากำจัดหญ้าเสร็จตั้งแต่ช่วงที่เราพัก ฤดูการทำนาเนี่ยนานจนถึงช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยเราถึงได้ทำการปั่น เนาะหว่านข้าวเนี่ยหญ้าอาจจะตายหมดแล้วในช่วงนั้นนะครับพวกที่เกิดมาใหม่หลังจากได้ฝนมันก็อาจจะโดนปั่นแล้วก็ตายหมดแล้วนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าหลังจากนี้ไป1เดือนเนี่ยมันจะมีหญ้าขึ้นมาไหมถ้าขึ้นมาเนี่ย ถ้าหากว่ามันมีนะครับให้ขึ้นมาเยอะๆเลยนะครับถ้าขึ้นมาเยอะเนี่ยก็จะเป็นผลดีกับเรานะครับไม่ใช่ว่าเป็นผลเสียนะครับ ข้าวในนาข้าว ถ้าหากเจอหญ้าปกคลุมข้าวจะไม่ตาย แต่ถ้าหากเจอแดดนะครับผ่านไป1เดือนเนี่ยก็มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสที่จะเริ่มเหี่ยวเฉาและตายลงไปเรื่อยแต่ภายใน1เดือนนี้ถ้าไม่มีน้ำเลี้ยงนะครับมันจะไม่ตายนะครับข้าว มันจะเลี้ยงตัวเองได้นะครับ ไม่ตายแน่นอนเพราะงั้นนะครับการคำนวณของผมก็คือนับจากนี้ไป1เดือนก็คือ กรกฎาคม ต่อให้ไม่มีฝนมาข้าวผมก็จะไม่ตาย หลังจากนั้นนับจากกรกฎาไปก็ต้องรอลุ้นว่าฝนจะมาช่วงไหนข้าวของเราจะทนได้อีกนานไหมนะครับผมคิดว่าข้าวของผมเนี่ยน่าจะทนได้จนถึงเดือนสิงหานะครับหลังจากนั้นถ้าหากว่าฝนไม่มาก็คงต้องสูบน้ำเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำนาที่ลดต้นทุนที่สุดแล้วนะครับ นี่ ฟ้านี่ครึ้มเลยนะครับฝนเนี่ยเตรียม ตั้งเขามาฟากโน้นนะครับแต่ไม่ถึงที่นี่นะครับ เพราะรู้ว่าทิศทางพายุนะครับเวลามันหมุนฟากโน้นมันจะหมุนไปทางนี้นะครับ แล้วก็อ้อมมาถึงเขาเนี่ยพอจะมาเนี่ยก็โดนภูเขากั้นไว้เพราะมีหน้าผาใหญ่นะครับตรงโน้นนะครับ มันไม่เคยผ่านมาได้เลยนะครับไม่เคยผ่านหน้าผามาได้เลยฝนนะครับ ก็ไม่มีฝนละโอเคครับไว้พูดคุยกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคนที่รอนะครับรอคลิปที่ผมทำลงไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาก็นานแล้วนะครับวันนี้ทำคลิปเสร็จก็ตัดต่อลงเลยนะครับก็คงจะไม่ได้ตัดต่ออีกนั่นแหละครับเพราะว่าถ่ายเทคเดียวเสร็จนะครับก็คือจะไม่ตัดต่อเลย <laughs> โอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ